ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดแบบเนี้ยหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าความมั่นคงในหน้าที่การงานเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ไกลตัวออกไปทุกที วันนี้เราเลยจะมาหาคำตอบกันครับว่า จริง ๆ แล้วรากฐานของความแข็งแกร่งทางอาชีพในยุคนี้ มันคืออะไรกันแน่ เคยลองถามตัวเองกันดูไหมครับว่า เอ๊ะอาชีพที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันถูกสร้างมาให้ยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า คือไอ้ความกังวลเรื่องความมั่นคงเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแหละเนาะ แต่คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตนะ โอ้โห ภาพมันต่างกันแบบชัดเจนเลย สมัยก่อนเนี่ยเส้นทางอาชีพมันอาจจะเหมือนกับการปีนบันไดที่แบบตรงๆ มั่นคงๆ ขึ้นไปทีละขั้น แต่สมัยนี้เหรอ โห มันเหมือนกับการที่เราต้องไปเดินในเขาวงกตมากกว่าครับ เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วก็ต้องคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เส้นทางอาชีพที่ไม่มั่นคง เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าสภาพแวดล้อมแบบไหนกัน ที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ ไอ้ความรู้สึกไม่มั่นคงที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเองนะครับ จริงๆ แล้วมีนักวิชาการเขาเรียกยุคสมัยของเราว่า สังคมแห่งความเสี่ยงหรือ risk society เลย ซึ่งมันก็คือยุคที่เอ่อเส้นทางอาชีพแบบเดิมๆ ที่เคยรู้จักกันมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว แล้วอะไรล่ะที่มันผลักดันให้เกิดสังคมแห่งความเสี่ยงนี้ขึ้นมา ก็มีหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลกาภิวัตน์หรือว่าโครงสร้างองค์กรที่มันเปลี่ยนไป แล้วก็แน่นอนเทคโนโลยีที่มันก้าวกระโดดมากๆ ปัจจัยทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้การจ้างงานมันยืดหยุ่นขึ้นก็จริงนะ แต่ในทางกลับกันความมั่นคงของงาน โอ้โห มันก็ลดลงแบบน่าใจหายเลย พอเจอความไม่แน่นอนแบบนี้เข้าไป หลายคนอาจจะนึกถึงคำว่า resilience หรือความแข็งแกร่งทางใจ แต่ความเข้าใจที่เรามีต่อคำคำนี้ มันถูกต้องทั้งหมดแล้วหรือยัง ใช่ครับ คือความเชื่อเดิมๆ เนี่ย เขามักจะมองว่าความแข็งแกร่งมันเหมือนเป็นคุณสมบัติส่วนตัวที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะ ใครที่แบบอึดทนได้มากกว่าก็รอดไป แต่งานวิจัยชิ้นนี้กำลังจะบอกเราครับว่าความคิดแบบนั้นน่ะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คำถามสำคัญก็คือ แค่ความแข็งแกร่งจากภายในตัวเราเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันเพียงพอแล้วจริง ๆ เหรอสำหรับโลกการทำงานที่มันซับซ้อนในปัจจุบัน และนี่แหละครับคือแก่นของเรื่องทั้งหมด งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ความแข็งแกร่งไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่แค่ข้างในนะครับ แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นผ่านบทสนทนาและความสัมพันธ์ต่างหาก ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ความแข็งแกร่งทางอาชีพที่แท้จริงเนี่ยสร้างขึ้นผ่านการสนทนา ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นทักษะที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีแค่บางคนเท่านั้น แล้วไอ้การสนทนาที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในงานวิจัยเขาแบ่งเป็น สอง ส่วนสำคัญเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือบทสนทนาภายใน อันนี้ก็คือการที่เราได้คุยกับตัวเองแบบจริง ๆ จังๆอะครับ ว่าเฮ้ยเรารู้สึกอะไรกันแน่ เราต้องการอะไร และอย่างที่ สอง ก็คือบทสนทนาภายนอกครับ อันนี้คือการที่เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นแบบที่มีความหมายจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่คุยเล่นไปวันๆ พอเข้าใจแนวคิดแล้วก็มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลย แล้วเราจะสร้างความแข็งแกร่งผ่านบทสนทนาได้อย่างไง งานวิจัยนี้เขามีโมเดลที่เป็นรูปธรรมมาให้เราดูกันเลยครับ คำพูดของปิกัสโซที่ยกมาเนี่ยสรุปแนวคิดของโมเดลนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ มันคือการที่เราไม่เพียงแค่ค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองนะ แต่ยังต้องมอบมันออกไป หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ การสร้างความหมายใหม่จากประสบการณ์และความท้าทายที่เราได้เจอมานั่นเอง หัวใจของโมเดลนี้ก็คือการเปลี่ยนเรื่องเล่าที่ หนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของความเจ็บปวด หรือความล้มเหลวในการทำงาน ให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องราวของการเติบโต และการค้นพบเป้าหมายใหม่ที่มีความหมายกว่าเดิม กระบวนการนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ขั้นแรกเลยนะ การรับรู้หรือ sensing ก็คือยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังความเสียใจ ยอมรับมันไปเลย พอมาขั้นที่ สอง การกลั่นกรองหรือ sifting อันนี้คือค่อยๆทำความเข้าใจว่าลึกลงไปแล้วเนี่ยทำไมเรารู้สึกแบบนั้น ขั้นที่ สาม ครับ การมุ่งเน้นหรือ focusing คือการดึงเอาบทเรียนที่สำคัญที่สุดออกมาจากประสบการณ์นั้นให้ได้ และสุดท้ายความเข้าใจหรือ understanding คือการนำบทเรียนที่เราได้มาเนี่ยมาสร้างเป็นเรื่องเล่าบทใหม่ที่มันทรงพลังให้กับชีวิตการทำงานของเราต่อไปครับ และนี่คือภาพรวมของโมเดลทั้งหมดเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นคำว่า dialogue หรือบทสนทนา เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนกระบวนการทั้งหมดนี้เลย ตั้งแต่การเปลี่ยนประสบการณ์แย่ๆ first story ให้กลายเป็นเรื่องเล่าของการเติบโต second story ที่น่าทึ่ง แต่ที่น่าเสียดายก็คือ แม้ว่าโมเดลนี้จะดูทรงพลังมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกความเป็นจริง ระบบต่างๆ รอบตัวเรากลับไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนบทสนทนาที่สำคัญเหล่านี้เลย ประเด็นมันก็คือทั้งในระบบการศึกษาแล้วก็ในองค์กรต่างๆ เนี่ยมักจะขาดพื้นที่สำหรับการพูดคุยเชิงลึก ที่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งทางอาชีพได้อย่างแท้จริง ลองดูข้อมูลตรงนี้สิครับ ผมว่ามันน่าตกใจมากเลยนะ งานวิจัยเขาไปเจอมาว่าในโรงเรียนเนี่ยบทสนทนาส่วนใหญ่มากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นแค่การพูดถึงนักเรียน แล้วก็มีแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ ที่เป็นการพูดคุยกับนักเรียนจริง ๆ โห นี่มันคือช่องว่างที่แบบใหญ่มากที่ทำให้การสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในมันเป็นไปได้ยากจริง ๆ ในที่ทำงานก็ไม่ต่างกันเลยครับ เรามักจะเจอการประเมินผลแบบบนลงล่าง การขาดพื้นที่ปลอดภัยให้ได้พูดคุยกันอย่างจริงใจ หรือว่าผู้จัดการที่ไม่รู้วิธีคุยเรื่องอนาคต แล้วก็การเน้นแต่ผลงานจนลืมเรื่องการพัฒนาคน ทั้งหมดนี้คืออุปสรรคสำคัญทั้งสิ้นเลย เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสรุปกันแล้ว จะเห็นได้ว่ากุญแจสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งเนี่ย มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดมากๆเลย
สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนได้จากเรื่องราวนี้ก็คือ ความแข็งแกร่งทางอาชีพ ไม่ใช่พรสวรรค์นะครับ แต่เป็นทักษะที่ทุกคนสร้างขึ้นมาได้ ผ่านพลังของการพูดคุยอย่างมีความหมาย
สุดท้ายนี้เลยนะครับ อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ไปลองคิดกันต่อ ว่าจากประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา เรื่องเล่าที่สองที่มันเต็มไปด้วยการเติบโตและความหมาย ที่เส้นทางอาชีพกำลังรอให้แต่ละคนได้ลงมือเขียนขึ้นมานั้น คือเรื่องอะไรกันนะ